โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ สุดจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดลาออก ยังโทรมาบอกเลยไอ้เบนไอ้น้อง เอ็งแม่งสุดจัดจริงๆค่ำคืนที่ผ่านมาเราบวกกันแบบยับยับเลย เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนครับที่เราประสบความสำเร็จและผลประกอบการเดินทางไปในทิศทางที่บวก จะบวกน้อยจะบวกมากเหมือนที่เบนพูดไว้เลยครับ อยู่ที่วันและอยู่ที่ทุน ดีอกดีใจกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งในบ้านและก็พี่ๆ FC ในหน้าช่องที่ติดตามผลงานกันไป เมื่อวานนี้เราหวานฉ่ำกันมาตั้งแต่ช่วงบ่าย เน้นการันตี 2 ตัวไม่ทำให้ผิดหวัง ยังไม่หมดแค่นั้น ชุดอัลบั้ม 3 แล้วชุดอัลบั้ม 4 มาทำกำไรให้เราแบบสดชื่นสุดๆเลย ไล่มาตั้งแต่เน้นการันตีช่วงบอลบ่ายบอลเจลีกอย่างโยโกฮาม่า FC ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ได้ครึ่งแต่ก็ได้นะ ไล่เลียงมาครับผมเป็นชุดอัลบั้ม 4 บอลไทย 4 คู่หวานฉ่ำและยำใจ เสียดายหารแค่ประจวบ ถ้าประจวบมาเม็ด 2 นะ เต็มเบลกันสุดๆเลยครับ เมืองทองยูไนเต็ด อุทัยธานี ลำพูน ประจวบ สดชื่นครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ เน้นการันตีก็มาชุดอัลบั้ม 4 ก็มา แล้วมาช่วงบอลดึกๆอีก อย่างตัว SVP 20K อย่างบนเต็มเกมชนชั้นสูง บาร์เซโลนาเจอจิโรนาไม่ทำให้ผิดหวัง จบไป 5 เมล็ด บวกกับชุดอัลบั้ม 3 ที่วางไว้ให้ ประกอบไปด้วยแอตเลติกบิลเบาเฟเนบาเช่ เอาบวก สวยจัดๆครับหวานฉ่ำโอ้เธอ หวานเจี๊ยบ นี่ขอเก๊กหน่อยละกัน มันเป็นค่ำคืนที่มีความสุข เป็นสุดสัปดาห์ที่ หวานฉ่ำโอเธอหวานเจี๊ยบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอ้ย หวานมากครับพี่ FC ทุกท่าน แล้วเมื่อวานนี้หน้าช่องที่เบนซ์วางไว้ให้ 3 คู่นะครับ หอมหวานไปถึง 2 คู่ และขมปีเพียงคู่เดียวเท่านั้น บวกลบคูณหารกันแล้วยังอยู่ในเส้นทางที่บวกเหมือนเช่นเคยครับ ตัวที่หอมหวานจะเป็นสูงบาร์เซโลนาและก็นาโปลี ส่วนตัวที่ขมปีที่เสียดายสุดๆเลยคือสเปอร์ เปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลแบบน่าเสียดายมากๆเลย วันนี้จัดมาเสิร์ฟเหมือนเช่นเคย ถ้าอยากได้แบบนี้ เปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาครับคำว่าเปิดใจของเบนซ์พี่ๆจะไม่เสียใจไม่เสียดาย และสิ่งสำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วย ปัดขวาเข้าไปได้เลยนะครับ ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนซ์เทพบอลอยู่ วันนี้ 3 คู่คัดสรรวิเคราะห์ทำการบ้านมาให้แบบเน้นๆอีกแล้ว คู่แรกนะครับ วันนี้ขอมองไปที่ ลาซิโอจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนาเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เบนชอบจัดๆเลือกเชียร์ลาซิโอในบ้านได้เลยครับ วันนี้ลาซิโอในบ้านนะครับโมเมนตัมให้หมดเลยโมเมนตัมภาพรวมกับแฮนดิแคปตั้งต้นที่เปิดมาหน้าบ้านหน้าบอลมีการปรับไหลขึ้นแบบนี้ขุมกำลังนักเตะบวกผลงานและฟอร์มการเล่นการออกสตาร์ทของลาซิโอในช่วงฤดูกาลนี้นะครับทำผลงานได้ดีกระแสโดยภาพรวมเอ็นเอียงอยู่ที่ลาซิโอทั้งหมดบวกกับศักยภาพทีมวันนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลตัวเองลาซิโอวันนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะเวโรนาเป็นอย่างต่ำเชียร์ลาซิโอคู่แรกสวยจัดๆครับ ส่วนคู่ที่2เบนขอขยับไปที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีก ระหว่างนอร์เจลแลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแลนเดอร์ คู่นี้รักพี่เสียดายน้องแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ชนชั้นสูงบนเต็มเกม บอลคู่นี้เป็นบอลที่คู่ขี้สูสีแต่โดยภาพรวมกระแสวันนี้เอื้อให้กับเจ้าบ้านนอร์เจลแลนด์แต่ไม่ได้สวยขนาดนั้น แฮนดิแคปพังต้นเปิดมาแบบนี้เบนซ์มองว่าไม่สวยแต่กระแสที่สวยจัดๆคือชนชั้นสูงบนเต็มเกมการันตี 90 นาทียืนพื้นวันนี้มี 3 ประตูให้รับชมพร้อมด้วยผลงานและสถิตินะครับผมสถิติผลงานและฟอร์มการเล่นของนอร์เจลแลนด์และก็เลนเดอร์ 8 ใน 9 เกมหลังสุดที่ลงทำการแข่งขันเป็นบอลที่ออกสูงทั้งหมดสถิติมันบ่งชี้แบบนี้คุณภาพนักเตะคุณภาพแนวรุกทั้งนอร์เจลแลนด์กับเลนเดอร์เป็นคุณภาพแนวรุกที่มีความเด็ดขาดในการเข้าทำประตูมากบวกกับ head to head ที่เจอกันก็เป็นบอลออกสูงนัดล่าสุดเจอกันในบอลกระชับมิตรจบไปถึง 5 เมล็ดนัดนี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะเลือกเชียร์บนเต็มเกมชนชั้นสูงระหว่างนอร์เจลแลนด์เจอกับเลนเดอร์สวยจัดๆครับ ปิดท้ายอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจ ขอขยับไปที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ ระหว่างวาลุนเลยาวิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ KR เลยาวิกคู่นี้เหมือนกันครับ แนะนำให้เลือกเชียร์ บนเต็มเกมชนชั้นสูง ระหว่างวาลุนเลยาวิกกับทาง KR เลยาวิกเป็นบอลที่ยิงกันเยอะตลอดครับเป็นบอลที่ผลิตสกอร์เยอะตลอด Head to Head ที่เจอกัน 10 เกมหลังสุดบอลออกสูงทั้งหมด วาลุนเลยาวิกนะครับ8ใน 9 เกมหลังสุดบอลก็ออกสูง KR เลยาวิก8ใน 9 เกมหลังสุดสถิติช่วงหลังๆบอลก็ออกสูงเป็นบอลที่คุณภาพแนวรุกดุดันคุณภาพแนวรับพร้อมเสียประตูตลอดเวลาเหมือนกันแนะนำรักพี่เสียดายน้องเลือกเชียร์ชนชั้นสูงบนเต็มเกมระหว่างวาลุนเลยวิกเจอกับ KR เลยวิกนี่คือ3คู่หน้าช่องที่พร้อมจัดหนักจัดเต็มได้เลยชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมนะครับจัดไปครับลาซิโอ สูงนอเจลแลนสูงวาลุนเลยวิก สวยจะจัด เพิ่มเติมมากกว่านี้ เปิดใจแล้วก็ตามเบนซ์เข้ามาได้ ปัดขวาไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์ มีช่องทางเข้าบ้านเบนซ์เทพบอลอยู่ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวัน ขอให้คำมั่นสัญญา เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ผลประกอบการเราจะไปในทิศทางที่บวก บวกและก็บวก มีผู้นำดี มีชัยไปกว่าครึ่ง โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว